ยังมีพระที่นั่งคชกรรมประเวศซึ่งสร้างขึ้นโดยพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว อันมีพระเกียรติยศเสมอด้วยพระเจ้าแผ่นดิน แต่ในยุคปัจจุบันพระที่นั่งคชกรรมประเวศถูกรื้อถอนไปอันเนื่องจากเกิดการผุพังตามกาลเวลาคงหลงเหลือหลักฐานเอาไว้ให้เห็นแต่เพียงฐานและที่เกยช้างเท่านั้น อีกหนึ่งพระที่นั่งองค์สำคัญที่ตั้งอยู่ด้านหลังพระที่นั่งคชกรรมประเวศเป็นหอพระประจำวังหน้าซึ่งมีชื่อเรียกขานกันในยุคปัจจุบันว่า พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ พระที่นั่งที่สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประกอบพระราชพิธีต่างๆเช่นพระราชพิธีตรุษศาสตร์พระราชพิธีโสกันและพิธีสำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นในพระราชวังบวรสถานมงคล
สำหรับพระที่นั่งข้างหลังนี้มีชื่อว่าพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์นะคะ แต่เดิมพระที่นั่งหลังนี้ชื่อว่าพระที่นั่งพุทธาสวรรค์หรือพระที่นั่งสุดไทยสวรรค์ ต่อมารัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อเป็นพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ ทั้งนี้อาจจะเนื่องมาจากมีชื่อซ้ำกับพระที่นั่งในพระบรมมหาราชวังสำหรับลักษณะทางศิลปกรรมของพระที่นั่งหลังนี้นะคะ ก็มีความโดดเด่นอย่างที่เรียกกันว่าแบบสกุลช่างวังหน้าส่วนที่สำคัญที่จะแลเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ได้แก่บริเวณส่วนประกอบเครื่องบนหลังคากรอบหน้าบันของวังหน้าเนี่ยจะทำเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าลวยละกา ลวยละกานี้ก็คือไม้นะคะที่ทอดตรงลงมาจากช่อฟ้าทอดตรงลงมาตรงๆ โดยที่ตัวนาคนั้นไม่ได้แสดงอาการคดเคี้ยว หรือตามศัพท์ช่างที่เรียกว่านาคสะดุ้งเนี่ยก็จะไม่มีเหมือนกับที่ ในวังหลวงเป็นที่นิยมอยู่นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของช่างวังหน้า และสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่อยู่ทางด้านหน้าของพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ก็คือประติมากรรมพระนารายณ์ทรงปืนทำเป็นรูปมนุษย์มีสองกรถือศรที่มือข้างหนึ่งศรนั้นคนโบราณนั้นเรียกว่าปืนสำหรับประติมากรรมองค์นี้เมื่อปลายรัชกาลที่ 5 ท่านโปรดให้สร้างขึ้น เนื่องจากท่านได้ไปสร้างพระราชวังอยู่ที่เมืองเพชรบุรี ถวายพระนามว่าพระราชวังบ้านปืน แต่ว่าไม่เสร็จมาจนสวรรคตต่อมาเมื่อปรับปรุงพระราชวังหน้านั้นขึ้นเป็นมิวเซียมสำหรับพระนครก็ให้ย้ายประติมากรรมนี้มาตั้งไว้ที่นี่ก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์หรือเอกลักษณ์ประการหนึ่งของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครทุกวันนี้
นอกจากนั้นแล้วภายในพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มีความสวยงามวิจิตรการตาน่าดูชมเป็นยิ่งนัก เป็นภาพจิตรกรรมไทยที่มีศิลปะแบบฝีมือช่างในวังหน้าสมัยรัชกาลที่ 1ส่วนบนเหนือขอบหน้าต่างขึ้นไปเป็นภาพเทพชุมนุม ผนังที่ว่างระหว่างหน้าต่างเขียนเรื่องพระพุทธประวัติเพื่อเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระพุทธสิหิงค์ พระพุทธรูปองค์สำคัญที่เดิมมีตำนานเล่าว่าประดิษฐานอยู่ยังราชธานีเดิมมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยาและกรุงรัตนโกสินทร์
พระพุทธสิหิงค์หนึ่งในพระพุทธปฏิมากรองค์สำคัญของเมืองไทย ในปีพุทธศักราช 2449 พระยาปริยัติธรรมธาดาได้แปลเรื่องเล่าการก่อเกิดของพระพุทธสิหิงค์เป็นภาษาไทย ซึ่งตำนานเล่าขานไว้ดังนี้ ราวพุทธศักราช 700 หลังจากพระยานาคราชนฤมิตร่างกายด้วยสุจริตกุศลแต่การก่อนให้ปรากฏเป็นพระพุทธรูปสำแดงแก่พระราชาในสิงหนทวีปพร้อมด้วยพระอรหันต์ 20 องค์ เมื่อนั้นพระราชาบังเกิดจิตปรารถนาจะใคร่สร้างพระพุทธรูปด้วยทองคำสำริดเพื่อประโยชน์แก่การสักการะบูชาของมหาชนต่อไป หล่อเป็นพระพุทธรูปประทับนั่งขัดสมาธิอยู่เหนือสัตตรัตนบัลลังก์มีพระสรีระกายงามสมบูรณ์พร้อม เมื่อสร้างพระพุทธรูปขึ้นเป็นผลสำเร็จมีการสมโภชอย่างมโหฬารเป็นเวลานานถึง 7 วัน พุทธบริษัททั้งหลายถวายพระนามเรียกขานทั่วกันว่า พระพุทธสิหิงค์ด้วยมีพุทธลักษณะคล้ายราชสีห์ประทับณสิงหนประเทศนับแต่นั้น และยังมีตำนานพระพุทธสิหิงค์ปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารจารึกบันทึกถึงการเดินทางของพระพุทธสิหิงค์ณมหานครแห่งใหม่ อันได้แก่ เมืองสุโขทัย กรุงศรีอยุธยา เมืองกำแพงเพชร เมืองเชียงราย และเมืองนครเชียงใหม่ จวบการผ่านสมัยในราวปีพุทธศักราช 2338 กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถโปรดให้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์จากเมืองเชียงใหม่ มาประดิษฐานณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์กรุงเทพมหานคร จวบจนปัจจุบันนี้
พระพุทธสีหิงหรือพระสิงหนปฏิมาตามตำนานเล่ากันว่าสร้างขึ้นที่เมืองลังกาตั้งแต่โบราณมามีการจำลองพระพุทธสีหิงเนี่ยหลายองค์นะคะแต่องค์ที่เป็นที่รู้จักกันดีในเมืองไทยเนี่ยมีอยู่3องค์คือองค์ที่อยู่ที่วัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่องค์หนึ่งองค์ที่อยู่ที่หอพระสิงห์จังหวัดนครศรีธรรมราชองค์หนึ่งและพระพุทธสีหิงที่ประดิษฐานอยู่ณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครองค์หนึ่งแต่ว่าองค์ไหนเนี่ยเป็นองค์ที่สร้างขึ้นเป็นองค์แรกหรือเป็นองค์ที่กล่าวขึ้นในตำนานเนี่ยนักวิชาการก็ให้ความเห็นว่าน่าจะตรงกับองค์ที่อยู่ในพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์เพราะว่ามีแบบอย่างใกล้เคียงกับลังกามากที่สุดรูปแบบของพระพุทธสีหิงที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์นั้นมีลักษณะเป็นพุทธรูปประทับราบก็คือพระชงข้างขวาทับพระชงข้างซ้ายปางที่ทำเนี่ยเป็นปางสมาธิบ้านพระองค์เนี่ยก็จะผายพระอุระเนี่ยนูนแล้วก็พระรัศมีเป็นเปลวพระพักตร์ ค่อนข้างกลมลักษณะของพระพุทธรูปเนี่ยอาจจะตีได้ว่าเป็นพุทธรูปแบบสุโขทัยกึ่งๆกับล้านนานะคะ ในรัชกาลที่ 3 ได้มีการสร้างวัดพระแก้ววังหน้าขึ้นนะคะแต่ว่าไม่แล้วเสร็จมาแล้วเสร็จในรัชกาลที่ 4 ก็เกิดมีดำริว่าเห็นสมควรที่จะมีการอัญเชิญเคลื่อนย้ายพระพุทธสีหิงเนี่ยไปประดิษฐานเป็นประธานที่วัดพระแก้ววังหน้าให้เหมือนกันกับมีการประดิษฐานพระแก้วมรกตที่วัดพระแก้ววังหลวงแต่ว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะท่านสิ้นพระชนม์ไปเสียก่อนจึงไม่มีการอัญเชิญพระพุทธสีหิงไปประดิษฐานที่พระอุโบสถวัดพระแก้ววังหน้าปัจจุบันก็ยังคงประดิษฐานอยู่ที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ดังนั้นที่พระอุโบสถวัดพระแก้ววังหน้าเนี่ยก็ยังคงเหลือแต่ตัว จิตรกรรมฝาผนังเป็นอนุสรณ์อยู่จนทุกวันนี้ค่ะ
ตำนานพุทธสิหิงค์ที่เขียนเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังในวัดบวรสถานสุทธาวาสเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่เจ้าชายลังกา3องค์ต้องการที่จะเห็นรูปพระพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกก็บอกว่าผู้ที่จะเห็นฐานพระพุทธเจ้านี่ก็คือพญานาค ก็เลยเชิญพญานาคเนรมิตกายเป็นพระพุทธเจ้าเจ้าชายทั้ง3องค์ก็ทอดพระเนตรจนกระทั่งจำรูปพระพุทธเจ้าได้ก็มีการโปรดให้หล่อรูปพระพุทธเจ้าจากนั้นเรื่องราวของผู้สิงห์ก็เดินทางจากลังกาไปนครศรีธรรมราชจากนครศรีธรรมราชขึ้นมาสุโขทัยจากสุโขทัยลงมาอยุธยาจากอยุธยาขึ้นไปอยู่กำแพงเพชรจากกำแพงเพชรขึ้นไปอยู่เชียงรายจากเชียงรายลงมาอยู่เชียงใหม่จนกระทั่งสุดท้ายก็ลงมาอยู่ที่กรุงเทพอันนี้ก็เป็นจบเรื่องราวตำนานพระพุทธสิหิงค์
พระพุทธสิหิงค์ถือว่าเป็นพุทธรูปสำคัญสำหรับบ้านเมืองและอำนวยความอุดมสมบูรณ์ให้นะคะดังนั้นกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ออกให้ประชาชนสรงน้ำที่บริเวณท้องสนามหลวงเนื่องในวันสงกรานต์เป็นประจำต่อเนื่องมาทุกปี
นอกจากนั้นพื้นที่ไม่ไกลจากพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ในยุคปัจจุบัน ช่วงเวลาราวเดือนตุลาคมของทุกปี จะมีเวทีการแสดงกลางแจ้งโดยศิลปินกรมศิลปากร ซึ่งจะมีการนำศิลปะการแสดงของไทยในสมัยอดีตมาถ่ายทอดแก่ผู้มาเยือน เพื่อเป็นการอนุรักษ์ให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ร่วมกันรับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ในศิลปะวัฒนธรรมไทยในด้านต่างๆ จนเกิดเป็นที่มาของสังคีตศาลา
สังคีตศาลาเนี่ยเกิดขึ้นตามแนวดำริของอดีตท่านอธิบดีธนิตอยู่โพ ท่านก็คิดสังคีตศาลาเพื่อว่าเหมือนกับเป็นเวทีสำหรับให้ศิลปินของกรมศิลปากรและศิลปินรับเชิญข้างนอกเนี่ยได้มีเวทีสำหรับการแสดงแล้วก็ในตอนนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าเวทีสำหรับที่แสดงทางด้านนี้มันมีน้อยเวทีกลางแจ้งเนี่ยก็จะมีแค่ที่สวนลุมพินีเพราะฉะนั้นท่านก็เลยสร้างสังคีตศาลาขึ้นมาสาเหตุที่เราเลือกบริเวณสังคีตศาลาให้อยู่ในเขตของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเนี่ยเพราะว่า ข้อที่หนึ่งก็คือมันอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกันที่ในความดูแลของกรมศิลปากรอย่างที่สองบรรยากาศต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นบรรยากาศที่มีโบราณสถานที่มีความงดงามเป็นฉากหลังการแสดงของสังคีตศาลานั้น มันเป็นการแสดงทั้งเป็นการแสดงตามรูปแบบจารีตประเพณีก็คือโขนละครแล้วก็อาจจะมีการแสดงพื้นบ้านมีดนตรีสากลบางครั้งเนี่ยก็จะมีการนำอวรรณคดีต่างๆเนี่ยมาเล่นก็เป็นกิจกรรมหลากหลายนะฮะสังคีตศาลาเป็นเวทีสำหรับให้